อันนี้ฟ้อง คือมิเชลอะออกไปข้างนอกทุกคน มิเชลอะออกไปข้างนอก แล้ววันนี้มันฝนตก มิเชลอะ message มาว่า เอาไม่มีกุญแจปราสาท เราก็เอาร่มมาให้หน่อยได้ไหม มิเชลก็พิมพ์ว่าฮัลโหลอยู่ไหม คือมิเชลอะจะรอแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการตอบกลับมาเนี่ย มิเชลจะไปแล้ว เออ มิเชลจะนั่งรถม้าไปในเมืองแล้ว แล้วมิเชลก็รอประมาณหนึ่งนาที คือพิมพ์มาตอนประมาณแบบสี่สิบนาที แล้วไม่มีการตอบกลับ แล้วมิเชลก็พิมพ์มาอีกทีตอนเวลาสี่สิบเอ็ดนาที เธอแค่นาทีเดียวอ่ะ อ่ะฉัน ฉันคงจะผิดเอง อ่ะ ฉันผิดเอง นาทีเดียวเซเลียไม่สามารถตอบกลับข้อความได้นะคะ เซเลียก็เลยแบบส่งสติกเกอร์ไป คือฉันพยายามแบบพยายามไปให้ทันแล้วนะ ไม่สิ ฉันต้องบอกว่าฉันพยายามแบบว่าดูหนังไปแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูไป
User disconnected from your channel.
ด้วยแล้วนะ คือพอมิเชลบอกแบบนั้นอ่ะ ฉันก็บอกว่าหุยรีบไปเลยรีบไปเอาไปเอาร่มมา เพราะว่าวันเนี้ยสภาพอากาศอ่ะเขาบอกว่ามันฝนตกเออคือฉันก็บอกว่ารีบส่งข้อความกลับไป คือ คือฉันก็แบบว่า oh no too late too late right <laughs> เออก็เลยแบบมันช้าไปหรือเปล่าเออก็ส่งไป <laughs> คือเซเลียจะไม่ค่อยชอบพิมพ์ข้อความยาวๆค่ะทุกคน อืมเซเลียจะไม่ค่อยชอบพิมพ์อะไรที่มันแบบยาวๆนะ แต่จะชอบพิมพ์แบบสติกเกอร์แล้วก็สั้นๆ อืม ก็เลยบอกว่า เออมิเชลก็บอกว่า ไม่หรอก รถบัสมันจะมาอีกสิบเก้านาที ฉันก็เลยแบบ เอออยู่ไหนแล้ว นางก็บอกว่า อ๋อ อยู่บน เอออยู่ตรงแบบทางขึ้นรถม้า อืม ก็เลยถามแบบว่า เออ ยังต้องการร่มอยู่ไหม อืม มิเชลก็บอกว่า อ๋อ จะเอามาให้ใช่ไหม ฉันก็เลยบอกว่า ใช่ แล้วฉันก็เดินหยิบร่มออกจากปราสาทไป แล้วก็ไปดูตรงทางขึ้นรถม้า ฉันก็ไม่เห็นมิเชลยืนอยู่ ฉันก็เริ่มตังหงิดใจแล้ว แล้วข้างนอกมันก็ฝนตก ฉันก็เลยบอกว่า พี่ชายฉันหายไปไหนแล้ว ฉันก็แบบโทรไปแล้วก็แบบ ฮัลโหล มิเชลอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่บนรถบัส เอ๊ะ จริงเหรอ อันนี้จริงหรือเค้ก เป็นเรื่องจริง พูดจริงปะเนี่ย อ๋อ อ๋อ จะโกหกทำไมเล่า ก็ไหนบอกว่ารถม้าจะออกในอีกสิบเก้านาทีไง อ๋อ นั่นเป็นรถม้ารอบต่อไป คือยังไงนะ อ้าว ก็ ก็เพิ่งพิมพ์ไปไงว่าเซเลียจะเอามาให้ที่ทำงานเหรอ ฮะ บ้าหรือเปล่า ใครจะออกจากปราสาท เคยเห็นนี่เดินทางคนเดียวหรือไง คือฉันอะอ่านถึงแค่ตรงคำว่าจะเอามาให้ใช่ไหม ฉันไม่ได้อ่านประโยคสองสุดท้ายว่าบอกว่าจะเอามาให้ที่ทำงานเหรอ พระเจ้า แล้วฉันก็แบบอ่าตัวก็แบบว่าฝนมันก็แหมะๆใส่หัวหน่อยนะ เออ นี่ก็แบบไม่ได้คิดมากแล้วก็เลยเดินแบกร่มกลับ อืม คือร่มร่มคันใหญ่มากเจอร่มคันเท่าตั้งแต่เท้าฉันจนถึงอกฉันอะคือร่มคันใหญ่มาก ไม่รู้สรรหาซื้อมาจากไหนไอ้ร่มคันใหญ่ๆเนี่ย แล้วฉันก็แบบนอยนะ ฉันก็โมโหว่าทำไมพี่ชายฉันเป็นคนแบบนี้ <laughs> ฉันก็โมโหว่าทำไมพี่ชายฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันก็คิดว่าตัวเองอะไม่ผิด อืม จนฉันก็มากลับกลับมาอ่านข้อความใหม่ แล้วฉันก็เห็นว่ามิเชลอะถามฉันเลยนะว่าฉันอะจะเอาไปให้ที่ทำงานเหรอเสร็จแล้วฉันก็ตอบไปแค่ว่าโอเค <laughs> คือแล้วฉันก็อ๋อโอเค ฉันผิดเองเออฉันผิดเองแหละ อืม